ครับถ้าพร้อมแล้วนะครับก็ขอเชิญทุกท่านได้รับชม การแสดง ของสกรระดับอำเภอภูซางในชุดการแสดงไงง่องอ่า เก็บไปไหนนะครับ
ขอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง ผ้าม่านกั้ง สาวหมอลำสิพา มวน คุณหนุ่มคุณสาวขอเชิญชวน ออกมาม่วนหน้าเว ที โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ไผบ่ฮักกะสร้างหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอลำ งานบุญอยู่ไสขอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตกฟ้าผ่าเปรี้ยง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 บ่เคยเกลียดจักเทื่อแก๊งสาวโสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อ หมอลำอยู่ไสผู้เฒ่าตั้งฉากใส่เสื้อยามเพิ่นเปิด ยามคิดถึงไงงอ ไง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 งอ เพื่อนหญิงพร้อมบ่ค่ะเพื่อนเคยพร้อมบ่ค่ะคนโสดขยับมา สิพา
ท่านท่านผอบุญทรงอยู่ไหนครับท่านผอบุญทรงครับ ยังอยู่ไหมครับอ๋อครับกลัวท่านไม่ได้ดูนะครับชุดการแสดงนี้ถ้าท่านไม่ดูเสียใจเลยนะครับท่านเตรียมติ๊บไว้เรียบร้อยนะ
หัวใจมัก เพื่อนหญิงพร้อมบ่ค่ะเพื่อนเคยพร้อมบ่ค่ะคนโสดขยับมา
สวยสวยสวยงามมากนะครับสำหรับชุดการแสดงชุดนี้นะครับนำโดยท่านผอเก๋ นะครับ ซุ่มซ้อมมาสามเดือนนะ ครับเป็นความสวยงามนะครับทั้งการแสดงแล้วก็ความสวยงามของนักแสดงตัวเองโดยเฉพาะความสวยงามของผู้